ไปดูอีกหนึ่งความเสียหายครับ อันนี้เป็นเรื่องของพายุกันบ้างครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น แล้วก็พัดถล่มในพื้นที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากครับ ส่งผลทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนเนี่ยนะครับ ได้รับผลกระทบเสียหาย มีต้นไม้ มีเสาไฟหักโค่นอีกด้วยครับ
โอ้โหหลังคาไปหมดเลยอะ
โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ
ค่ะ
ทั้งลมทั้งฝน แรงทีเดียวครับ ลมพายุกระโชกแรงเนี่ยครับ พัดถล่มบ้านเรือนประชาชนแล้วก็พืชผลทางการเกษตรเสียหายหมดนะครับ ในพื้นที่หมู่ที่หกหมู่ที่แปดหมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบตำบลวังจันทร์ที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากครับ มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายเนี่ยไปหนึ่งร้อยหลังคาเรือน เหตุการณ์นี้นะครับเป็นภาพเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะที่หมู่ที่สิบนะครับเสียหายหนักที่สุดครับจุดนี้บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลังคานี่ปลิวไปเลยครับปลิวไปตามลมต้นไม้ใหญ่ก็หักโค่นเสาไฟฟ้าก็หักโค่นในหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้กันทั้งคืนครับในวันที่เกิดเหตุ เจ้าของบ้านหลายหลังครับต้องไปอาศัยบ้านญาติบางคนก็ต้องหลบกัน ในใต้ถุนบ้านนะครับเพราะว่ามันเดือดร้อนมากจริงๆครับ
ค่ะ
พายุมาแรงชาวบ้านหลายคนถึงกับร้องไห้ด้วยความตกใจครับที่เห็นหลังคาบ้านปลิวไปกับลมครับแต่โชคดีครับที่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแต่ก็มีความเสียหายคือเนี่ย บ้านเรือนแล้วก็ พืชผลทางการเกษตรที่รับความเสียหาย ล่าสุดในอำเภอสามเงาครับท่านก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชาวบ้านให้กำลังใจไปสำรวจความเสียหายด้วยนะครับแล้วก็มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาทุกข์กันในเบื้องต้น ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาครับยังคงแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าในช่วงระหว่างวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับสิบเจ็ดและสิบแปดมีนาคมเนี่ยครับบริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ก็มีโอกาสครับที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ มีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ได้รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบมีนาคมนี้นะครับ